ครับก็ได้ฟังอาจารย์กวงพูดถึงเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในพุทธสถานจีเจ๊กลิ้มนะฮะครับท่านที่เกิด ปีชวดฉลูขานเถาะไปฝากดวงไว้ไปเขียนชื่อเขียนนามสกุลอธิษฐานวันเดือนปีเกิดเข้าไปข้างในได้เลยนะฮะครับเราจะให้ไปดูพระกิ่งคุ้มครองดวงชะตาตาม12นักษัตริย์ก็คือ12ปีเกิดนะฮะครับนี่คือพระกิ่งครับใต้ฐานนี่ก็จะมีแบบว่าเกิดปีชวดจะมีหนูปีฉลูจะมีวัวนะฮะเป็นเนื้อสำริดซึ่งอาจารย์กวงนี่ก็ได้เก็บเอามวลสารต่างๆหรือจะแผ่นชนวนแผ่นยันแผ่นจานหรือจะเป็นโลหะธาตุหรือเป็นเหล็กไหลเหล็กหลบเหล็กน้ำพีนะฮะนำมาเป็นสูตรผสมแล้วก็ได้กราบอาราธนานิมนต์พระเถราจารย์พระเกจิอาจารย์มาปลุกเสกนะฮะครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับจากพระกิ่งคุ้มครองดวงชะตาครับก็คือไฉชินเอี้ยะนี่คือนั่งตั้งหน้าโต๊ะนะฮะครับก็จะมีสีครับสีดำ สีขาวนะฮะครับเล็กๆครับขนาดหน้าตักนิ้วเศษๆนะฮะครับใต้ฐานก็ยังมีบรรจุมวลสารนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะเป็นเบอร์ของเจ้าที่พุทธสถานจีเจ๊กลิ้มหรือท่านที่จะไปนครนายกก็โทรศัพท์ไปสอบถามไปไม่ยากครับทางไปง่ายๆครับก็จะมีป้ายบอกตลอดว่าพุทธสถานจีเจ๊กลิ้มนะฮะครับเดี๋ยวเราจะให้มาดูพระกิ่งนะฮะพระกิ่งนี่ครับคุ้มครองดวงชะตานะฮะครับเป็นเนื้อโลหะเป็นเนื้อสำริดนะฮะครับนี่ครับนี่แสดงอภินิหารไหมฮะพอผมพูดปุ๊บนี่สั่นเลยนะฮะแสดงว่าพระกิ่งอย่างนี้ปลุกเสกโดยพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์พุทธคุณนี่ออกทันทีเลยนะฮะครับมาดูใต้ฐานนิดหนึ่งนะฮะครับนี่คือปีฉลูนะฮะครับก็คือวัวนะฮะครับเรามาดูองค์เล็กพระชัยนะฮะอยู่ในกล่องนะฮะครับที่จะมอบให้กับทุกท่านครับโดยที่ทุกท่านทำบุญนะฮะครับก็ไปเขียนดวงชะตาฝากแล้วก็มาใส่สินเอี้ยองค์จริงๆเลยนะฮะเป็นเนื้อสำริดกระไหลทองนะฮะครับหน้าตักประมาณนิ้วเศษๆนะที่จะตั้งอยู่หน้ารถนะฮะครับแล้วก็ส่วนใต้ฐานนะก็ยังมีบรรจุมวลสารครับก็ท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับเดี๋ยวเราจะพาให้ทุกท่านไปพบกับอาจารย์กวงครับอาจารย์กวงนี่สุดยอดของเรื่องของ เขาเรียกว่าวิชา ของจีนนะฮะครับแล้วก็เป็นหมอดูฮวงจุ้ยที่แม่นที่สุดนะฮะได้รับการนิยมยกย่องที่ว่าอาจารย์กวงไปดูที่ไปดูทางทุกคนก็ประสบแต่ความสุขความสบายเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของธุรกิจการงานหน้าที่และทำให้อายุยืนเลยนะฮะครับเดี๋ยวไปพบอาจารย์กวงได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาพบกับอาจารย์กวงครับก็ถือว่าเป็นสินแสที่ดังนะฮะและเป็นสินแสที่ดูแม่นแล้วก็โครงการใหญ่ๆอาจารย์กวงก็ดูให้มาไม่ว่าจะเป็นสร้างอาคารหรือจะเป็นสร้างสถานที่ต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จมามากมายเลยนะฮะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์กวงมาพูดถึงเรื่องไทยซินเอี้ยก็คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภว่าประวัติความเป็นมายังไงแล้วทำไม พุทธสถานจีเต็กลิ้มนี้มีไฉสิงเอียะองค์แรกทำจากอะไรและองค์ที่สองมายังไงนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านไปพบอาจารย์กวงเลยครับ
ครับ
ครับสวัสดีนะอาจารย์กวงอีกครั้งเลยนะ
สวัสดีครับ ครับ
ครับไฉสิงเอียะของที่เนี่ยองค์แรกเป็นอะไรครับอาจารย์
ครับ องค์แรกที่เราสร้างเนี่ยจะเป็นทองเหลือง
ทองเหลือง
นะครับสร้างเป็นทองเหลืองทั้งองค์
ครับ
นะครับซึ่งไฉสิงเอี๊ยะที่นี่เนี่ยจะเป็นศิลปะแบบพุทธศาสนามหายาน
ครับ
นะครับที่เป็นรูปแบบของแบบพุทธศาสนามหายานไม่เหมือนกับไฉสิงเอี๊ยะที่เราเห็นแบบ ทั่วไปก็ที่มีหนวดเคราใส่หมวก
ครับครับ
อันนั้นจะเป็นศิลปะแบบชาวบ้านหรือแบบเต๋า
ครับ ครับ
นะครับซึ่งไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยมีทั้งหมด3แบบ
สามแบบ
นะก็คือแบบพุทธศาสนามหายานหรือแบบพระ
ครับ
ในมหายานหรือว่าแบบทิเบต
ครับ
ก็จะเป็นแบบของเราแบบนี้
ครับ
นะแบบชาวบ้านหรือแบบที่เรารู้จักกันแบบเต๋าที่ใส่หมวกมีหนวดมีขุนนางเป็นขุนนางจีนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็แบบบู๊
ครับ
ก็ที่นั่งขี่เสือหรือขี่สิงห์
ครับ
นะจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เขาจึงว่ามีแบบบูและแบบบุญใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่ฮะ
อ่าฮะ
ครับตอนนี้เนื้อมันมีอยู่ที่วิหารเนี่ยเป็นเนื้อหยกใช่ไหม
จ้ะ ใช่จ้ะอันนี้จะเป็นเนื้อหยกที่เป็นแกะมาจากพม่า
พม่าเป็นหยกก้อนเดียว
ใช่จ้ะ ใช่เป็นหยกก้อนเดียวที่แกะเป็นไฉสิงเอี๊ยะองค์ใหญ่
แล้ว ค่าใช้จ่ายตัวนั้นของถามนิดหนึ่งนะ
ก็ตรงนั้นก็คงจะหลายปีแล้วก็คงจะจำไม่ได้เรา
ไป จำไม่ได้
นะครับในมูลค่าใช่
ครับทำไมไทยซินเดียเนี่ยทำไมต้องมีพังพร
ครับซึ่งศิลปะของไฉสิงเอี๊ยะแบบพุทธมหายานเนี่ยจริงๆก็3องค์นั่นคือองค์เดียวกัน
ครับ ครับ องค์เดียวกันนะ
นะองค์เดียวกันแต่ว่าเนื่องจากว่า ศิลปะของแต่ละพื้นเมืองแต่ละ
ครับ
แบบไม่เหมือนกันอันนี้เป็นแบบมหายานเนี่ยมีความเชื่อว่า
ครับ
งูเนี่ยเป็นผู้เฝ้าทรัพย์ในดิน
ครับ ครับ
นะหรือว่าพญานาคเนี่ยเป็นผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติในดิน
ครับ
ซึ่งพังพรเนี่ยไปขโมยทรัพย์
ครับ
นะแล้วก็งูเนี่ยกับพังพรเนี่ยทุกภพทุกชาติเจอกันนี่ต้องต่อสู้กัน
ครับ
นั้นไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยจึงจับพังพรเนี่ยนะบีบ
บีบ
คายทรัพย์ออกมาคืนสู่แผ่นดิน
ครับ ครับ
นั้นประชาชนก็ที่นี่จึงมีเคล็ดอย่างหนึ่งที่สำหรับคนที่เขามาไหว้ไฉสิงเอี๊ยะคือนำกระเป๋าสตางค์เนี่ยไปรองที่ปากพังพร
อ๋อครับ
นะ รองทรัพย์สมบัติที่อันที่หาประมาณไม่ได้คือคายเท่าไหร่ก็ไม่มีหมดสักที
ครับ
นะบีบออกมาก็มีแต่เงินทองไหลออกมาคนก็จึงเอากระเป๋าสตางค์เนี่ยไปรอง
ครับการไหว้
เอาเงินก็ไปร่ำรวย
ใส่นี่ก็คือจุดธูปจุดเทียน
ใช่จ้ะ
แล้วก็จะมีคาถา
ใช่จ้ะ
ครับเสร็จแล้วเอากระเป๋าตังค์ไปรองที่ปากพังพร
ใช่จ้ะ
แล้วมือนี่ต้องเป็นลูดท้องไหม
ครับต้องลูบจากหางจดหัว
หาอ๋อให้ซับเนี่ย
ให้อ้วกออกมาให้เราแต่บางคนลูบผิดลูบหัวจดหางนี่มันจะดูดของเราไปหมดนะ
อ้วกออกมา ครับครับต้องระวังตรงนี้นะครับท่านที่ชมรายการอยู่ต้องระวังนะ
ดังนั้นเวลาเคล็ดในการลูบที่นี่ต้องลูบ
จากหาง
จากหางจดหัว
ครับ
นะครับในตรุษจีนเนี่ยคนมาไหว้เป็นจำนวนมาก
อันนี้ก็คือไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะฮะ
ครับ
ครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยครับถึงเวลาไม่จำเป็นต้องถึงตรุษจีนนะครับมาไหว้ได้เลยนะฮะครับแล้วก็แบบที่อาจารย์กวงบอกว่าเอากระเป๋าสตางค์ไปลองที่ปากพังพรแล้วก็ลูบจากหางมาที่หัวนะอย่าไปลูบหัวกับหางนะพอลูบหัวกับหางมันจะดูดซับเราไปนะฮะครับต้องลูบจากหางมาที่หัวนะฮะ
ครับ
ครับจากใส่อย่างนี้ก็จะมีเขาเรียกหมออะไรนะหมออุโต
อ่ ข้างบนนี้จะมีเทพเจ้าแห่งการรักษาหรือว่าหมอฮูโตนะก็มีเป็นหมอในสมัยสามก๊ก
สามก๊ก
ซึ่งเป็นหมอที่สามารถผ่าตัด กวนอูนะสามารถผ่าตัดรักษาโรคเนี่ย คนแรกของประเทศจีนนะซึ่งเป็นหมอแห่งการรักษานะครับแต่ไม่ใช่หมอยานะเป็นหมอแห่งการรักษาก็มีคนเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยที่กำลังรักษาว่าเอ๊ะจะรักษาหายไหมโรคนี้ โรคนั้นจะรักษาหายไหมส่วนใหญ่ก็มาบนหมอฮูโตกับท่าน นะก็มีคนมาบนนะครับที่ด้านบนนี้
ครับตอนนี้คนที่เข้ามาใน นี้ในพุทธสถานจีเต็กลิ้มเนี่ยบางคนจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายพอเลย50-60ไปแล้วนี่มันเรื่องของการไฟบังคับทุกคนจะต้องมีโรคภัยไข้เจ็บอาจจะไม่รู้ต้องทำยังไง
ครับคือจริงๆเนี่ยผมเป็นหมอดูนะครับแล้วก็เป็นสิงแส ดูฮวงจุ้ยฉะนั้นศาสตร์จีนและศาสตร์ไทย ซึ่งศึกษาแล้วทั้งสองศาสตร์ก็คือเราพูดถึงเรื่องดวงดาวก็คือดวงชะตาชีวิตคนเราเกิดมาอยู่ภายใต้ดวงดาวการโคจรของโชคชะตาซึ่งดวงดาวแห่งฟ้านี่ก็จะโคจรดวงชะตาชีวิตของเราไปเรื่อยๆฉะนั้นในดวงชะตาชีวิตก็อยู่ภายใต้ของนักกษัตริย์ของเทพทั้ง12นักกษัตริย์คนจีนเรียกว่าไทสวยนะไทสวยเอี้ยหรือเทพคุ้มครองดวงชะตาภาษาสั้นๆเราซึ่งไม่ว่าคนและสัตว์ก็อยู่ภายใต้บารมีแห่งทั้ง12นักกษัตริย์นะโดยที่มีพระเภสัชคุรุไวทูลประภาพุทธเจ้าเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองดูแลในดวงชะตาชีวิตมนุษย์ทั้งหมดนะครับฉะนั้นเนี่ย คนที่ในดวงชะตาที่ไม่ว่าจะเป็นดวงตกดวงขึ้น นะหรือว่าดวงที่กำลังจะมีอุปสรรคส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรฝากดวงชะตากับพระไภษัชคุรุพุทธเจ้าหรือว่าเย่าซือฝอนะครับโดยที่มี12 นักกษัตริย์นะก็คือไทซั่วเอียะทั้ง12 องค์เป็นผู้ที่ สนองคุณของพระไภษัชคุรุพุทธเจ้านะครับฉะนั้นดวงชะตาปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีช่วงนี้ตั้งแต่ปีใหม่ตรุษจีน ในต้นปีเนี่ยก็จะมีประชาชนเนี่ยก็จะเอาดวงเรื่องของปีชงเรื่องของดวงชะตาต่างๆมาฝากที่วิหารซึ่งเป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ก็คือเรามีการจัดสร้างวิหารที่ใหญ่ที่สุดของพระไภษัชนะครับซึ่งเป็นวิหารที่ใช้มูลค่า 25 ล้านบาทสร้างเป็นวิหารที่เก็บไว้ฝากดวงชะตา นะให้กับสาธุชนโดยเฉพาะออกแบบตามหลักศาสตร์จีนและฮวงจุ้ยซึ่งดวงชะตาของมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเราฝากดวงและก็มีสถานที่เก็บดวงที่คุ้มครองมีพลังอินและหยางเลยว่าพลังแห่งพุทธคุณ เราดวงชะตาและชื่อวันเดือนปีเกิดของเราก็สามารถจะมีพลังชีวิตเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็ตามศาสตร์ที่ผมได้ศึกษาฉะนั้นวิหารหลังนี้จึงได้ถูกออกแบบสร้างด้วยงบประมาณที่เพื่อทำการนี้โดยเฉพาะ นะครับ
ครับก็เรียนทุกท่านท่านที่รู้ตัวนะคือไม่จำเป็นว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่นะเข้ามาครับมาฝากดวงชะตากับไทยสวยเอี้ยก็คือเป็นเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตานะครับเสร็จแล้วจะคุ้มครองดวงชะตาท่านนะไม่ให้ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ให้ท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายและให้ท่านนี่มีอายุยืนยาวนานคนเราเขาบอกว่าถ้าไม่เจ็บ ก็ไม่จนเพราะไม่จนเพราะอะไรครับเพราะไม่เจ็บแล้วสติปัญญาเกิดนะความคิดนี่ก็จะประกอบสัมมาอาชีพหรือจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่อุดมพรั่งพร้อมไปด้วยลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะฮะครับนี่คืออาจารย์กวงครับก็ถือว่าเป็นหมอดูหรือก็เป็นหมอฮวงจุ้ยที่แม่นที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้นะครับก็อาจารย์กวงนี่จะไม่ค่อยเปิดตัวท่านมาที่พุทธสถานจีเจ๊กลิมอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะฮะครับเบอร์โทรศัพท์หน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์มาสอบถามว่าเส้นทางมายังไงเข้ามาได้เลยครับมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะไม่ว่าจะเดินทางเข้ามาปากประตูครับมาถึงประตูมังกรก็จะมีพระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือเจ้าแม่กวนอิมที่จะให้พรกับทุกท่านเลยนะทั้งเข้าทั้งออกและผ่านมาประตูท่านที่อยู่ในระหว่างเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือจะว่าดูแลปกครองคนมากมายมหาศาลนะครับมาขอบารมีครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ